บทที่ สามร้อยสี่สิบห้า สังหารอูตูดาคันซูโมลีในขณะนี้คินเฟงก็กระพริบถอยหลังอย่างกระทันหัน ในเวลานี้อูทูดาคันซูโมลีถูกระเบิดมากพอด้วยการระเบิดที่คินเฟงเก็บไว้และ เอช พี ของเขาก็ลดลงอีกครั้ง จากนั้นอูทูดาคันซูโมลีก็รีบวิ่งไปหาฉินเฟิงอีกครั้งด้วยความโกรธ และในขณะที่อูทูดาคันซูโมลีโจมตีเขาฉินเฟิงก็โบกไม้เท้าฉนวนในมือของเขาอีกครั้ง ในเวลานี้ดูเหมือนว่าอูตูดาคันซูโมลีจะถูกคินเฟงระเบิดดังนั้นเขาจึงก้าวถอยหลังโดยไม่ลังเล ในเวลาเดียวกันอูทูดาคันซูโมลีก็โบกมือโดยมีหนวดอยู่บนหลังของเขาเพื่อพยายามสกัดกั้นการโจมตีของฉินเฟิงที่มีต่อเขา ในเวลานี้การโจมตีของคินเฟงกระทบไปที่หนวดของอูตูดาคันซูโมลีแต่ไม่ได้ทำให้เกิดการระเบิด อูทูดาคันซูโมลีไม่โต้ตอบทันที จากนั้นไม้เท้าที่หุ้มฉนวนของคินเฟงก็กระแทกหนวดของอูตูดากันซูมาลีอย่างแรงทำให้หนวดของอูตูดากันซูมาลีลอยขึ้นไปในอากาศ จากนั้นคินเฟงก็รีบวิ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง หนวดของอูทูดากันซูมาลีกระเด็นขึ้นไปในอากาศเมื่อกี้นี้และยังไม่ได้เหวี่ยงเลยในตอนนี้ อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพการต่อสู้ของคินเฟงยังคงสมบูรณ์มาก ดังนั้นอูทูดาคันซูมาลีสามารถใช้การต่อสู้ของเขาเองเพื่อต้านทานการโจมตีของฉินเฟิงเท่านั้น ในขณะนี้อูทูดากันซูมาลีก็กระแทกฉมวกที่เป็นสนิมในมือของเขาด้วย ซึ่งปิดกั้นไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของฉินเฟิงอย่างแน่นหนา แต่ในเวลานี้ไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงได้กระแทกฉมวกที่เป็นสนิมในมือของอูตูดากันซูมาลี จากนั้นสิ่งที่คุณเห็นก็คือไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงระเบิดทันที ครั้งนี้การระเบิดทำให้เกิดความเสียหายจากการระเบิดอย่างรุนแรงโดยตรงต่อร่างกายของอูตูดาคันซูโมลีและเมื่ออูตูดาคันซูโมลีระเบิดที่ด้านหน้ามันก็มืดลงทันที ในเวลานี้อูทูดาคันซูโมลีก็บินออกไปด้วย จากนั้นคินเฟงก็รีบเร่งไปที่อูตูดาคันซูโมลีอีกครั้งโดยใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่อูตูดาคันซูโมลีไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง ไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาเหวี่ยงอย่างดุเดือด การกระแทกของไม้เท้าฉนวนกระแทกหน้าอกของอูตูดากันซูโมลีอย่างแรง จากนั้นร่างของอูทูดากันซูโมลีก็ลอยขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นคินเฟงก็กระแทกเท้าของเขาลงบนพื้นร่างกายของเขาก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็เหวี่ยงไม้เท้าที่หุ้มฉนวนไว้ในมืออีกครั้ง ไม้เท้าที่เป็นฉนวนกระแทกร่างของอุตุดาคันซูมาลี ทันใดนั้นบิ๊กแบงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง อูทูดาคันซูโมลีสูญเสียสติและความสามารถในการดำเนินการอีกครั้งจากการระเบิด จากนั้นการโจมตีของฉินเฟิงก็ตกใส่อูทูดาคันซูโมลีอีกครั้ง บูมบูมบูมเครื่องหมายตัวหนอน ทันใดนั้นมีการระเบิดแปดครั้งติดต่อกันปรากฏบนร่างของอูทูดาคันซูโมลี การระเบิดแปดครั้งติดต่อกันสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับอูตูดาคันซูโมลีและดูเหมือนว่าทั้งคนจะมีรูปร่างผิดปกติโดยสิ้นเชิง และหนวดหลายอันบนร่างของอูตูดากันสึมอลลี่แตกกระจายและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกต่อไป แต่ในเวลานี้ชีวิตของอุตุดากันสุโมลียังมีอยู่บ้าง จากนั้นฉินเฟิงก็ยกไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาขึ้นมา และกระแทกมันอย่างแรงบนหัวของอุทูดาคันซูมอลลี่ที่อยู่ตรงหน้าเขา ชีวิตของอุทูดากันสุโมลีตกต่ำลงอย่างรวดเร็วอีกครั้ง จากนั้นคินเฟงก็หยิบอุปกรณ์ประกอบฉากพิเศษออกมา นี่คือดาบสีทองขนาดเล็กที่มีลักษณะเช่นนี้ คินเฟงชี้ดาบทองคำในมือไปที่หน้าอกของอูตูดาการสือมอลลี่ ทันใดนั้นดาบเล็กเล่มนี้ก็ตัดสินค่าความเสียหายของอูทูดา คันสุ โมริที่ยังคงอยู่ในเลือด ในเวลานี้สุขภาพที่เหลืออยู่ของอูทูดา คันซูโมลีคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสุขภาพสูงสุดของเขาและเขาสูญเสียสติและความสามารถในการแสดงออก ในเวลานี้ความน่าจะเป็นที่มีประสิทธิภาพของดาบทองคำที่จะตัดศีรษะของอูทูดา คันซูโมลีเพิ่มขึ้นอย่างมาก พับ อูตูดาการสือมอลลี่พ่นเลือดออกมาเต็มคำ จากนั้นค่าสุขภาพของอูทูดา กันสุมาลีก็กระจ่าง ดี ทันทีและทันใดนั้นมันก็สั่นขึ้นด้านบนเหมือนจะตายไปหมด อันที่จริงแล้วอูทูดา กันสุมาลีถูกสร้างขึ้นโดยความสามารถในการต้านทานความตาย แต่ตอนนี้อูทูดา คันซูโมลีถูกฉินเฟิงทุบตีและหมดสติ ดังนั้นในเวลานี้เขาจึงถูกดาบทองคำของฉินเฟิงสังหารโดยตรง เมื่อมันถูกตัดสินว่าเป็นการตัดศีรษะ แม้ว่าจะมีทักษะหรือไอเทมที่ต้านทานความตายหรือการฟื้นคืนชีพหลังความตาย มันก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้ นี่เป็นวิธีพิเศษแห่งชัยชนะไม่ใช่การฆ่าด้วยความเสียหาย ดังนั้นอุทูดา กันสุโมลีสามารถตายโดยตรงโดยไม่ต้องคิด และเขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงตาย บทที่ สามร้อยสี่สิบหก ถ้วยรางวัล ดังนั้นในเวลานี้อุทูดา กันสุโมลีได้ตายไปแล้วตามธรรมชาติและไม่สามารถตายได้อีกต่อไป ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงจึงเดินไปที่ศพของอุทูดา คานซูโมลี ยื่นมือออกไปและแตะศพของอุทูดา คานซูโมลี ทันใดนั้นแสงสีทองก็ส่องประกายไปทั่วร่างของอุตุทรรคานซูโมลี นี่แสดงว่าครั้งนี้อุทูดา คันซูโมลีทิ้งบางสิ่งที่ดีงามลงไป อย่างไรก็ตามนี่เป็นครั้งแรกที่คินเฟงได้สังหารสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังในมิติอื่น ดังนั้นตอนนี้คินเฟงจึงมองไปที่ศพของอุตูดาการสือมอลลี่ตรงหน้าเขาและถือว่ารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ฉินเฟิงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะได้รับไอเทมประเภทไหนจากบอสต่างมิติที่ชื่ออุทูดา คานซูโมลี มันจะเป็นอะไร คินเฟงก็อยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยเช่นกัน จากนั้นฉินเฟิงก็นำสิ่งที่เขาสัมผัสไปที่ร่างของอุทูดา คันซู มอลลี่ที่อยู่ตรงหน้าเขา ดูเหมือนนะว่า ศูนย์ สาม สาม นี่เป็นอุปกรณ์พิเศษดูเหมือนเข็มขัด ชื่อ เข็มขัดแห่งอุทูดา คาน ระดับ บิดเบือนอีกโลกหนึ่ง ประเภท เข็มขัด การป้องกัน สูงกว่า ผลกระทบ สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสินค้าคงคลังของคุณและเพิ่ม หนึ่งร้อย ช่องในสินค้าคงคลังของคุณ คำอธิบาย ในมิติอื่นไอเทมต่างๆที่นี่จะถูกใส่ลงในช่องเก็บของของผู้เล่น และไอเทมจะเสียหายและเสื่อมสภาพลงหลังจากช่วงระยะเวลาหนึ่ง และสูญเสียเอฟเฟกต์ดั้งเดิมแต่ในเข็มขัดของอูทูดา เวลาแห่งการทุจริตสามารถขยายออกไปได้หนึ่งร้อยเท่า ดูเหมือนนะว่าเข็มขัดเส้นนี้จะยังดีอยู่ แอละมันสำคัญสำหรับฉันมาก เมื่อคิดแบบนี้ฉินเฟิงก็สวมเข็มขัดอูทูดัลคานเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับสินค้าคงคลังของเขา จากนั้นฉินเฟิงก็ยื่นมือออกมาอีกครั้งและสัมผัสศพของอุทูดา คานซูโมลี คราวนี้มีแสงสีทองส่องไปที่ศพของอุทูดา กันซูมาลีอีกครั้ง จากนั้นคินเฟงก็มีความสุขมากเช่นกันดังนั้นเขาจึงหยิบสิ่งที่ตกลงมาจากร่างของอุตูดาการสือมอลลี่ขึ้นมาจากนั้นจึงหยิบมันไปต่อหน้าเขาแล้วมองดูมัน คราวนี้สิ่งที่คินเฟงเห็นในแง่ของรูปลักษณ์ดูเหมือนจะมีรูปร่างเล็กๆเหมือนกับอุตูดาคันสือมอลลี่เหมือนตุ๊กตาตัวเล็กแต่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตด้วย ยิ่งไปกว่านั้นตุ๊กตาตัวน้อยตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นเวอร์ชันน่ารักของอุตูดาคันสือมอลลี่อีกด้วยมันดูตัวเล็กและน่ารักมากและตำแหน่งที่น่ากลัวดั้งเดิมของมันก็เข้ากันได้ดี ชื่อ อูตูด้าคันสึมอลลี่ Little Pet Pup ฉันไม่รู้ส่วนที่เหลือ ดังนั้นคินเฟงจึงปราบลูกสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของอูตูดากันสึมอลลี่และจากนั้นก็คิดถึงข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตัวน้อยสักหน่อย ก่อนอื่นมีหลายวิธีในการรับลูกสุนัขแน่นอนว่ามีความเป็นไปได้ที่จะได้รับพวกมันจากการฆ่าบอสที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามความน่าจะเป็นนี้ค่อนข้างดี แต่โชคของคินเฟงในครั้งนี้ยังคงดีมาก และลูกสัตว์เลี้ยงตัวเล็กก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันเช่นกัน ตามวิธีการฝึกฝนที่แตกต่างกันสามารถปลูกฝังลูกสุนัขตัวเล็กให้มีประสิทธิภาพการต่อสู้ได้หลากหลาย ประการแรกคือปล่อยให้พวกมันเติบโตอย่างอิสระ ให้อาหารและน้ำเท่านั้นเพื่อให้แน่ใจว่าลูกหมาตัวน้อยจะไม่ถูกฆ่า ด้วยวิธีนี้การเจริญเติบโตของลูกสุนัขจะเป็นแบบสุ่ม ตามการเผชิญหน้าระหว่างการเจริญเติบโต ลูกสุนัขอาจพัฒนาเป็นลูกสุนัข เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สัตว์เลี้ยงต่อสู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สัตว์พาหนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้ติดตาม สี่เปอร์เซ็นต์ เซนบีส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบฟอร์มเหล่านี้ ความเป็นไปได้ในการพัฒนาเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเล็กนั้นสูงที่สุด สัตว์เลี้ยงตัวน้อยๆตามชื่อคือเป็นรูปแบบวิวัฒนาการตามปกติของลูกสุนัขสัตว์เลี้ยง ขนาดของสัตว์เลี้ยงจะใหญ่ขึ้นคุณสมบัติจะเพิ่มขึ้นจากนั้นคุณสามารถเข้าร่วมการแข่งขัน การแข่งขันดันเจี้ยนและอื่นๆที่สามารถเข้าร่วมได้เฉพาะสัตว์เลี้ยงเท่านั้น และกิจกรรมที่สัตว์เลี้ยงตัวน้อยเหล่านี้มีส่วนร่วมยังได้รับสิ่งดีสิ่งดีที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับผู้เล่นอย่างมาก สัตว์เลี้ยงตัวน้อยๆยังสามารถให้คุณลักษณะบางอย่างแก่เจ้าของได้ แม้ว่าจะค่อนข้างน้อยก็ตาม อย่างไรก็ตามในการต่อสู้ปกติสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กจะไม่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้ ที่จริงแล้ว เนื่องจากคุณค่าพื้นฐานของสัตว์เลี้ยงตัวเล็กนั้นน้อยเกินไป แม้ว่าพวกเขาจะเข้าร่วมในนิทรรศการ แต่ประโยชน์ที่พวกมันสามารถแสดงได้นั้นน้อยมาก ในการเป็นสัตว์เลี้ยงต่อสู้ผู้เล่นจะต้องปล่อยลูกสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของตนบ่อยครั้งเมื่อต่อสู้เพื่อฝึกฝนการเชื่อฟัง ความดุร้ายและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ แม้ว่าลูกสุนัขจะยังสู้ไม่ได้แต่การดูการต่อสู้เป็นประจำและการได้รับประสบการณ์จะช่วยเพิ่มโอกาสที่ลูกสุนัขจะพัฒนาเป็นสัตว์เลี้ยงต่อสู้ได้อย่างมาก แล้วมันก็พัฒนาเป็นสัตว์พาหนะ สัตว์พาหนะวิวัฒนาการนั้นยากกว่าสัตว์เลี้ยงวิวัฒนาการมาก เพราะสัตว์เลี้ยงต่อสู้จำเป็นต้องต่อสู้เท่านั้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับสัตว์พาหนะคือการอุ้มเจ้าของ และในขณะเดียวกันก็มีความอดทนที่แข็งแกร่งและความสามารถในการรับน้ำหนัก ซึ่งต้องอาศัยการฝึกร่างกายของลูกสัตว์เลี้ยงตัวน้อยตั้งแต่อายุยังน้อย อย่างไรก็ตามความน่าจะเป็นที่จะพัฒนาเป็นสัตว์เลี้ยงต่อสู้นั้นสูงกว่าสัตว์พาหนะอยู่แล้ว เว้นแต่ว่าผู้เล่นจะสามารถหาปรมาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการฝึกฝนลูกสัตว์เลี้ยงให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงต่อสู้ได้ แต่ตัวละครดังกล่าวโดยธรรมชาติแล้วไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถมองเห็นได้เมื่อพบกัน พาหนะที่เลี้ยงโดยลูกสัตว์เลี้ยงตัวน้อยนั้นสอดคล้องกับจิตใจของเจ้าของ และโดยพื้นฐานแล้วใช้งานง่ายยกว่าที่ได้มาชั่วคราวมาก บทที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ทำต่อไป ในเวลานี้คินเฟงยังใส่สัตว์เลี้ยงตัวน้อยนี้เข้าไปในช่องเก็บของของเขาด้วย ในปัจจุบันคินเฟงไม่สามารถใช้สัตว์เลี้ยงขนาดเล็กได้อยู่แล้ว ดังนั้นคินเฟงจึงยังคงเก็บสัตว์เลี้ยงตัวน้อยนี้ออกไป บางทีมันอาจจะถูกใช้ในอนาคต จากนั้นคินเฟงยังคงสัมผัสร่างของอูตูดาคันสึมอลลี่ต่อไป และคราวนี้ศพของอุทูดา คันซูโมลีมีเพียงแสงสีม่วงส่องประกาย บ่งบอกว่าสิ่งที่ปรากฏเป็นเพียงระดับมหากาพย์สีม่วงเท่านั้น ระดับมหากาพย์สีม่วงในปัจจุบันไม่มีประโยชน์สำหรับคินเฟง แต่อูทูดา คันซูโมลีเป็นบอสต่างมิติดังนั้นคินเฟงจึงไม่รู้ว่าอูตูดาคันซูโมลีคนนี้ drop อะไรหรือไม่ จะเป็นอย่างไรถ้ามหากาพย์สีม่วงนี้มีประโยชน์มากกับสถานการณ์ปัจจุบัน ดังนั้นคินเฟงจึงไม่ได้คิดมากและนำสิ่งที่ระดับมหากาพย์สีม่วงนี้มาตรงหน้าเขาโดยตรง จากมุมมองของคินเฟงนี่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่พิเศษมาก ไม่ใช่อาวุธหรือชุดเกราะทั่วไป จากการรับรู้ของคินเฟงสิ่งนี้ควรจะเป็นเหมือนเครื่องยนต์ แต่ดูเหมือนนะว่ามันจะถูกสร้างขึ้นจากเนื้อหนัง ดูเหมือนนะว่าเครื่องยนต์นี้สร้างจากเนื้อหนัง ไม่ใช่การสร้างสรรค์ทางกลไก คินเฟงมีความสุขมากที่ได้วางเครื่องยนต์มหากาพย์สีม่วงนี้ไว้ข้างหน้าเขา ชื่อ หัวใจของพระเจ้าภายนอก เกรด มหากาพย์ ประเภท วัสดุ ผลกระทบ ด้วยพลังงานจนที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เมื่อถูกนำมาใช้แทนเครื่องยนต์จริง หัวใจของเทพเจ้าภายนอกสามารถสร้างเครื่องจักรเดิมโดยไม่ต้องชาร์จ ความจุการใช้งานไม่จำกัด อย่างไรก็ตามเมื่อเปิดใช้งานหัวใจของเทพภายนอก เครื่องจักรจะไม่สามารถเข้าถึงพลังงานจนในระดับที่สูงขึ้นได้ และสามารถใช้ขีดจำกัดสูงสุดของเอฟเฟกต์ของหัวใจของเทพภายนอกเป็นขีดจำกัดเท่านั้น คำอธิบาย หัวใจของเทพภายนอกไม่ใช่หัวใจของเทพภายนอกที่แท้จริง แต่เป็นแหล่งพลังที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทพภายนอกบางตัวเพื่อขับเคลื่อนหุ่นเชิดเนื้อและเลือดขนาดใหญ่ นี่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆแอลมันก็ยังคงเป็นแหล่งพลังงาน แม้ว่ามันจะยิ่งใหญ่แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้ฉันก็เก็บสมบัติได้เช่นกัน ยิ้มเล็กน้อยจากนั้นคินเฟงก็ใส่หัวใจระดับมหากาพย์สีม่วงของเทพเจ้าภายนอกเข้าไปในช่องเก็บของของเขา จากนั้นคินเฟงก็พลิกดูเนื้อหาในสินค้าคงคลังของเขาด้วย ในปัจจุบันดูเหมือนว่าคินเฟงจะไม่มีเครื่องจักรที่สามารถใช้หัวใจของเทพเจ้าภายนอกที่อยู่ตรงหน้าเขาได้ จากนั้นคินเฟงก็พบสิ่งของชิ้นสุดท้ายที่อุตูดาการสือมอลลี่ drop จากศพของอุตูดาการสือมอลลี่ รายการนี้ก็ดีเช่นกันยังเป็นแสงที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย แม้ว่าเดิมทีคินเฟงจะรังเกียจสิ่งระดับมหากาพย์แต่คินเฟงเพิ่งค้นพบแหล่งพลังงานระดับมหากาพย์ที่อยู่นอกหัวใจของพระเจ้า ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงก็ตั้งตารอคอยมันเช่นกัน สิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้ยังดูแปลกตาเล็กน้อย ในสายตาของคินเฟงสิ่งระดับมหากาพย์ที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เหมือนภาพวาด ชื่อ Flesh Golem Magic Drawing of Warlord เกรด มหากาพย์ ประเภท การวาดภาพ เอฟเฟกต์ ตามแบบร่างการสร้างของ Flesh Golem Magic Warlord คุณสามารถสร้าง Flesh Golem Magic Warlord เพื่อช่วยคุณต่อสู้ได้ คำอธิบาย นี่คือพิมพ์เขียวที่สร้างขึ้นโดยเทพเจ้าต่างประเทศผู้ทรงพลัง ตามข้อมูลในพิมพ์เขียวนี้สามารถสร้างหุ่นเชิดเลือดและหุ่นเชิดเวทมนต์ได้ ลบศูนย์กำลังค้นหาดอกไม้ศูนย์ ในเวลานี้คินเฟงเหลือบมองข้อมูลบนภาพวาด ตามที่กล่าวไว้ในภาพวาดนี้ดูเหมือนว่าศพของสัตว์ประหลาดนั้นสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นเชิดเนื้อและเลือดได้ ซึ่งเป็นขุนพลสัมผัสเวทมนต์ อย่างไรก็ตามตราบใดที่ยังมีศพของหุ่นเชิดเลือดและเนื้อดั้งเดิมขุนศึกเวทมนต์โกเลมเนื้อขุนศึกเวทมนต์ใหม่ล่าสุดก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้อย่างง่ายดาย แอลอูทูดา คันซูมอลลี่ซึ่งอยู่ต่อหน้าฉินเฟิงบังเอิญเป็นนักรบแห่งสัมผัสแห่งเวทมนต์ และในความเป็นจริงแล้วอูตูดาคันสือมอลลี่ก็คือนักรบเวทมนต์ที่สร้างขึ้นโดยการดำรงอยู่อันทรงพลัง ศูนย์อย่างไรก็ตามก่อนที่อูทูดา คันซูโมลีจะมาที่นี่ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของอูทูดา คันซูโมลีคนนี้ ดังนั้นในเวลานี้แหล่งพลังงานที่คินเฟงต้องการและศพของขุนศึกสัมผัสเวทมนต์อูตูดาคันสือมอลลี่จึงถูกรวบรวมไว้ทั้งหมด ในเวลานี้คินเฟงสามารถสร้างนักรบคนใหม่ได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามหากคุณต้องการสร้างขุนพลสัมผัสเวทมนต์รูปแบบใหม่ คุณต้องมีวัสดุอื่น ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงได้นำร่างของอูตูดาคันซูโมลี่เข้าไปในช่องเก็บของของเขาอีกครั้ง จากนั้นคินเฟงก็เดินไปในทิศทางอื่นข้างหน้าเขา ชินเฟิงยังต้องการค้นหาทรัพยากรและวัสดุบางอย่างจากสัตว์ประหลาดที่อยู่รอบๆที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างของขุนศึกสัมผัสเวทมนต์ได้ จากนั้นในเวลานี้คินเฟงที่อยู่ตรงหน้าเขาก็เดินไปในทิศทางตรงกันข้าม ในเวลานี้สิ่งมีชีวิตธรรมดาที่ใช้ในการสำรวจไม่มีประโยชน์ชั่วคราว เพราะในสภาพแวดล้อมสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เทียบได้ยากกับสิ่งมีชีวิตอบอริจินตัวอื่นที่อยู่ตรงหน้า สี่ บทที่ สามร้อยสี่สิบแปด สัตว์ประหลาดใหม่ ในเวลานี้คินเฟงทำตามความรู้สึกของตัวเองและในไม่ช้าก็พบกับสัตว์ประหลาดตัวใหม่ และมอนสเตอร์เหล่านี้ต่างจากมอนสเตอร์ตัวก่อนๆตรงที่มอนสเตอร์เหล่านี้ไม่มีการจัดกลุ่มหมู่บ้าน แต่คนจำนวนมากหลายแสนคนถูกขังอยู่ในป่าใหญ่ ในป่านี้สัตว์ประหลาดเหล่านี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะหลบหนีเลย พวกมันแค่กินใบไม้ที่อยู่ข้างๆพวกมันเท่านั้น ในเวลานี้คินเฟงเข้าใกล้อดีตจากนั้นพบสัตว์ประหลาดเล็กน้อย และตรวจสอบการ์ดข้อมูลคุณสมบัติพื้นฐานของมัน เพียงแต่ว่า ศูนย์ สาม สาม สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่ที่พองตัว กลับกลายเป็นสัตว์เลี้ยงโดยไม่คาดคิด ชื่อ โรสดาลูติลอ เกรด ไม่สามารถตัดสินได้ เชื้อชาติ ไม่สามารถตัดสินได้ ระดับ ไม่สามารถตัดสินได้ อันดับ ไม่สามารถตัดสินได้ ชีวิต เจ็ด ดับเบิลยู การป้องกัน สาม ดับเบิลยู พลังโจมตี ห้า ดับเบิลยู ความเร็ว ตัดสินไม่ได้ ความสามารถ ไม่สามารถตัดสินได้ คำอธิบาย โรสดาลูติลเดิมทีเป็นพลเมืองของประเทศหนึ่ง แต่หลังจากถูกครอบงำด้วยคำสาปที่ไม่รู้จัก ผู้คนเหล่านี้ก็สูญเสียสติปัญญาและกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวมาก อย่างไรก็ตามเมื่อมนุษย์คนอื่นๆพบว่าโรสดาลูเตียเหล่านี้ไม่ได้เป็นโรคติดต่อและก้าวร้าว และร่างกายของพวกมันก็จะใหญ่โตมาก นอกจากนี้โรสดาลูเตียเหล่านี้กินทุกอย่างและโดยพื้นฐานแล้วไม่ใช่สัตว์จู้จี้จุกจิก ดังนั้นคนอื่นๆจึงเลี้ยงสัตว์ตัวนี้ไว้เป็นปศุสัตว์ เอดอกจันดอกจันไม้ยอปฏิบัติต่อมนุษย์เหมือนสัตว์เลี้ยง คินเฟงก็สับสนในทันที อย่างไรก็ตามยังไม่มีความเมตตาในขณะนี้คินเฟงพยายามฆ่าโรสดาลูติลต่อหน้าเขาเสมอเพื่อดูว่าเขาจะได้อะไร ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงก็เดินขึ้นไปที่โรสดาลูติลตรงหน้าเขาด้วย ดังนั้นคินเฟงจึงนำไม้เท้าที่หุ้มฉนวนออกจากช่องเก็บของของเขา จากนั้นจึงกระแทกมันออกไปและโจมตีโรสดาลูยิวตัวหนึ่งอย่างดุเดือด ในเวลานี้คินเฟงทุบร่างกายของเขาด้วยไม้เท้าและโรสดาลูยี่ก็กรีดร้องและเสียชีวิต คินเฟงเข้าสู่สภาวะล่องหนทันที จากนั้นคินเฟงก็นำไอเทมที่โรสดาลูติล drop ไว้ข้างหน้าเขาออกไปจากนั้นจึงรวบรวมมันเล็กน้อย จากนั้นฉินเฟิงก็ถอยหลังออกไปและหายตัวไป คำรามคำรามคำราม ในเวลานี้โรสดาลูติลเหล่านี้ก็คำรามอย่างเมามันแล้วโจมตีต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาโดยไม่ลังเลใจ โรสดาลูติลเหล่านี้ยังพบศพของเพื่อนร่วมชาติของพวกเขาด้วย และไม่ไกลนักจู่ๆสัตว์ประหลาดอีกตัวก็ได้ยินเสียงของโรสดาลูเตียเหล่านี้ดังนั้นเขาจึงรีบเดินไปในทิศทางที่โรสดาลูเตียเหล่านี้อยู่ เกิดอะไรขึ้น สัตว์ประหลาดเดินไปที่ต้นไม้ที่ปิดโรสดาลูเตียมองไปที่โรสดาลูเตียตรงหน้าเขาแล้วพูดด้วยความโกรธ หยุดเรียก เจ้าสัตว์ร้าย แน่นอนว่าคำดั้งเดิมของสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ใช่คำเหล่านี้ แต่เป็นภาษาอื่นแต่คินเฟงสามารถเข้าใจได้ผ่านการแปลภาษาของระบบ จากนั้นคินเฟงก็เดินไม่ไกลจากสัตว์ประหลาดโดยซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้และในขณะเดียวกันก็มีเอฟเฟกต์ล่องหน หืม ทำไมสัตว์ถึงตายล่ะ ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็พบว่ามีโรสดาลูติลที่ตายแล้วอยู่ตรงหน้าเขาจึงเดินไปที่ศพของโรสดาลูติล ในเวลานี้สัตว์ประหลาดก็เห็นบาดแผลบนร่างกายของโรสดาลูติลด้วย อย่างไรก็ตามสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนแอบฆ่าโรสดาลูติล นอกจากนี้ร่างกายของโรสดาลูติลยังได้รับบาดเจ็บจากอาวุธไม่มีคม ดังนั้นสัตว์ประหลาดตัวนี้จึงคิดว่าเป็นโรสดาลูติลที่ชนต้นไม้และฆ่าตัวตาย นอกจากนี้โรสดาลูติลโดยรอบทั้งหมดไม่มี ไอ คิว และเพียงกรีดร้องเพราะหวาดกลัว ดังนั้นสัตว์ประหลาดจึงไม่สนใจเพียงแค่ทิ้งโรสดาลูเตียเหล่านี้อย่างไม่ตั้งใจแล้วจึงกลับไปที่ที่พักของเขาเอง สถานที่พำนักของสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นหินก้อนใหญ่ ให้ตายเถอะ เจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้ สัตว์ประหลาดพูดด้วยความโกรธว่า ตอนนี้เงินเดือนของฉันจะลดลงมาก ด้วยคำพูดดังกล่าวสัตว์ประหลาดไม่สนใจลูโอ ศูนย์จุดสี่ สตารูติลที่คำรามที่เหลืออยู่จากนั้นหันกลับมาอีกครั้งและเดินไปยังก้อนหินใหญ่ที่เขาพักอยู่ และในขณะนี้ฉินเฟิงก็ปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลังสัตว์ประหลาดตัวนี้ ไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงกระแทกเข้าที่ด้านหลังศีรษะของสัตว์ประหลาดโดยตรง จากนั้นเมื่อสัตว์ประหลาดกอดหัวของเขา ฉินเฟิงก็รีบวิ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง และไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาก็กระแทกหัวของสัตว์ประหลาดอีกครั้ง ทันใดนั้นความเสียหายเล็กๆน้อยๆของคินเฟงความสามารถในการแอร์ยกพื้นดินและความสามารถในการสับก็ปะทุออกมาพร้อมกัน แอร์ละทิ้งสัตว์ประหลาดทันทีในไม่กี่วินาที บทที่ สามร้อยสี่สิบเก้า สังหารโรสดาลูติล ในเวลานี้คินเฟงยังตรวจสอบด้านข้างของร่างของสัตว์ประหลาดที่ตกลงบนพื้นด้วย จากนั้นคินเฟงก็พบทรัพยากรบางอย่างจากศพ จากนั้นคินเฟงก็รวบรวมมันไว้เล็กน้อย ในที่สุดคินเฟงก็เหยียบย่ำจนตายและเปิดการ์ดข้อมูลคุณสมบัติของสัตว์ประหลาด ในเวลานี้คินเฟงยังมองไปที่การ์ดข้อมูลคุณลักษณะของวัตถุที่แขวนอยู่นี้ ชื่อ มอฟอฟาโดเต สถานะ เสียชีวิตแล้ว ระดับ เป้าหมายตายและไม่สามารถตัดสินได้ ระดับ เป้าหมายตายและไม่สามารถตัดสินได้ ระดับ เป้าหมายตายและไม่สามารถตัดสินได้ ชีวิต เป้าหมายตายและไม่สามารถตัดสินได้ ป้องกัน เป้าหมายตายและไม่สามารถตัดสินได้ การโจมตี เป้าหมายสิบตายและไม่สามารถตัดสินได้ ความเร็ว เป้าหมายตายและไม่สามารถตัดสินได้ ทักษะ เป้าหมายตายและไม่สามารถตัดสินได้ คำอธิบาย ศพนี้เป็นของสิ่งมีชีวิตของเผ่าพันธุ์ม็อบฟาวโดตี้ดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ชอบเก็บสัตว์โรสดาลูติลไว้เป็นสัตว์เนื้อ หลังจากการตายของเป้าหมายคุณค่าทั้งหมดไม่สามารถตัดสินได้เหรอ เมื่อมองดูศพของมอฟอฟาโดเตที่อยู่ตรงหน้า ดูเหมือนว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ ท้ายที่สุดแล้วหลังจากการตายศพนี้ไม่มีคุณสมบัติตามธรรมชาติ แต่ในเวลานี้ศพเหล่านี้ไร้ประโยชน์โดยธรรมชาติ ดังนั้นในขณะนี้คินเฟงก็ทิ้งศพลงแล้วจึงหันไปมองโรสดาลูติลจำนวนมากที่อยู่ข้างหลังเขา ในเวลานี้โรสดาลูเตียเหล่านี้ก็เริ่มตะโกนดังๆเพราะพวกเขาเห็นคนแปลกหน้าคินเฟง จากนั้นในขณะนี้คินเฟงกระแทกไปข้างหน้าด้วยไม้เท้าที่เป็นฉนวนและโจมตีโรสดาลูเตียอย่างดุเดือด จากนั้นการฟันการฟันและความเสียหายแบบกลุ่มก็ระเบิดพร้อมกันที่โรสดาลูติลทั้งหมด แม้ว่าพลังชีวิตและการป้องกันของโรซิดาลูติลจะค่อนข้างสูงแต่คินเฟงก็เป็นเครื่องแต่งกายระดับเทพแล้ว นอกจากนี้พลังการต่อสู้ของฝูงชนเหล่านี้ยังไม่แข็งแกร่ง ดังนั้นคินเฟง จึงฆ่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ทั้งหมดทันทีที่เขาตีค้อน โรสดาลูติลเหล่านี้ล้มลงกับพื้นทันทีและเสียชีวิตทั้งหมด จากนั้นในเวลานี้คินเฟงหยิบสิ่งของที่โรสดาลูเตีย drop ไว้เล็กน้อยจากนั้นหยิบมีดสลายตัวออกมาและรวบรวมโรสดาลูเตียทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าเขา โดยพื้นฐานแล้วทุกอย่างเรียบร้อยดี เมื่อดูวัสดุที่เขารวบรวมจากโรสดาลูเตียเหล่านี้คินเฟงก็ค่อนข้างพอใจและกล่าวว่าเพียงแค่ว่ายังมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเพียงพอที่สำนักงานสามารถสร้างหุ่นเชิดเนื้อและเลือดได้ ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงไม่ได้ไล่ตามต่อไปแต่ก่อนอื่นให้กลับไปทางด้านหลัง เพราะในเวลานี้คินเฟงได้ยินเสียงแปลกๆมาจากระยะไกล จากนั้นฉินเฟิงก็เดินกลับไปยังตำแหน่งของขอบเขตเวลา ในเวลานี้คินเฟงยังเร่งความเร็วของเขาและจากนั้นก็เข้าสู่สภาวะล่องหนด้วย และในเวลานี้คินเฟงก็ไม่ถูกค้นพบ ดังนั้นคินเฟงจึงซ่อนตัวอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งและเห็นโรสดาลูติลเหล่านี้ปรากฏตัวต่อหน้าศพเมื่อสักครู่นี้ ในเวลานี้โรสดาลูติละมีจำนวนประมาณหนึ่งร้อยคน คาดว่าตอนนี้ฉันได้ยินเสียงการต่อสู้ที่นี่ ดังนั้นฉันจึงเลือกที่จะมาตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นในขณะนี้โรสดาลูติลเหล่านี้ก็เห็นร่างของโรสดาลูติลที่ถูกคินเฟงสังหารด้วย ให้ตายเถอะใครกันแน่ที่ฆ่าเพื่อนร่วมชาติของเรา โรสดาลูเตียคนหนึ่งมองดูร่างของโรสดาลูเตียแล้วพูดด้วยความโกรธมาก สัตว์ร้ายเหล่านั้นก็ตายไปแล้วเช่นกัน และรอสดาลูติอีกตัวหนึ่งก็พบสัตว์ร้ายจำนวนมากถูกฆ่าอยู่ใกล้ๆ ซึ่งร่องรอยการต่อสู้ยังคงชัดเจนและศพคงจะเพิ่งตายในไม่ช้านี้ฆาตกรคนนี้ต้องอยู่ใกล้ๆ โรสดาลูติลอีกคนก็พูดโดยไม่ลังเลเช่นกัน โรสดาลูติลอีกคนประมาณ ศูนย์ สาม สาม พยักหน้าทันทีโดยแสดงความเห็นด้วยกับคำกล่าวของโรสดาลูติลนี้ ตามมาหาเขาแล้วฆ่ามัน โรสดาลูติลทั้งหมดเริ่มพูดด้วยความโกรธ จากนั้นโรสดาลูเตียเหล่านี้ก็กระจัดกระจายไปรอบๆและเดินไปในทิศทางอื่นเพื่อพยายามค้นหาร่องรอยของคินเฟง แต่ในเวลานี้คินเฟงไม่เพียงแต่ไม่จากไปแต่ยังมุ่งความสนใจไปที่ผู้นำโรสดาลูเตียแทน แม้ว่าคินเฟงจะไม่สามารถมองเห็นระดับของคู่ต่อสู้และจัดอันดับได้ในขณะนี้ แต่ในเวลานี้คินเฟงยังค้นพบว่าโรสดาลูติลผู้นำคนนี้ดีกว่าโรสดาลูติลคนอื่นๆอย่างแน่นอน นี่คือช่องว่างในโมเมนตัม จากการประมาณการของคินเฟงความแข็งแกร่งของโรสดาลูติลนี้ควรจะสูงกว่าระดับ เก้าสิบ และระดับถัดไปน่าจะเป็นผู้นำ คินเฟงไม่รู้ว่าพลังการต่อสู้นี้ถือได้ว่าเป็นจิตวิญญาณของผู้แข็งแกร่งหรือไม่ สามารถใช้เพื่อควบคุมหุ่นเชิดเนื้อและเลือดได้หรือไม่ แต่ตอนนี้คินเฟงไม่มีทางเลือกอื่น